ชวนเพื่อนๆมาปักหมุดเช็คอินมหานคร มอลล์ไลฟ์สโตร์สาขาบางกะปิ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ การเดินทางที่นี่ก็สะดวกมากๆ มีทั้งท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิ MRT สายสีเหลืองสถานีบางกะปิ รถแท็กซี่รอให้บริการเพียบค่ะ ห้างกันเลย หนุ่มสาว reception ของเราน่ารักมากๆกันเลยค่ะ ต้อนรับพวกเราอยู่นะ เข้ามาและอบอุ่นเหมือนบ้านเลย ใครเอารถไฟฟ้ามา ที่ชาร์จมีเพียบเลยนะ เข้ามาในห้างก็จะเจอลานอีเวนต์นะคะ เวทีการแสดงทุกเทศกาล หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกิจกรรมตลอดเวลาเลย นักชิมนักช็อปนักแชะนะคะ ต้องไม่พลาดเลย เดินไปมุมไหนก็จะบอกว่าสะอาดมากๆเลยนะ นิ้วให้เลย ที่พักผ่อนหย่อนใจก็สบายสุดๆ เอนกายหลับแป๊บนึง
ฮาร์เบอร์แลนด์ ดินแดนแห่งความสุข
เสร็จแล้วก็ไปดูหนังกันเลยจ้า IMAX บางกะปิอุ้ยหิวแล้วใช่ไหมนี่ไอติมอร่อยมากๆ อิ่มละก็ต้องขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ ขอทำความสะอาดล้างมือนี่เลย ระบบลดการสัมผัสสะอาดปลอดภัยมากๆค่ะ ห้องน้ำมีให้นั่งหุยฟินน่ะ ห้องแห่งความสุขจริงๆเลยนะไปช็อปกันต่อไปดูเครื่องเสียง Power Mall มุมของเด็กๆนะคะ ตุ๊กตามากมาย MCC Hall The Mall บางกะปิ ชั้นนี้มีอาหารมากมายเยอะมากๆเลยค่ะละลานตาจริงๆ เดี๋ยวขอลงลิฟต์ไปชั้น G นะคะ กูเม่มาร์เก็ตและกูเม่อีท โอ้โห อิ่มฟินช็อปกันกระจายนะคะ เลือกกินอะไรดีนะวันนี้ อ๋อ รู้แล้วเราก็มาจบที่นี่เลยของโปรดของครอบครัวเราก็คือไข่เจียวนะคะ แล้วก็แกงป่ารสแซ่บนะคะ เอาสแกนจ่ายง่ายๆสุดๆเลย นี่เดี๋ยวเราขอไปชิมกันก่อนนะ อร่อยแค่ไหน โอ้โห นี่เห็นไหมคะ น่ากินสุดๆวันนี้เราใช้ชีวิตที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์สาขาบางกะปิกันได้คุ้มเต็มที่เลยค่ะ